สวัสดีครับ ช่อง ที่ประกาศรับซื้อเหรียญทุกช่อง และเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อนๆก็จะไม่พลาดข้อมูล ใหม่ๆจาก ช่องสมาคมชาแนล เอาทำให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องสมาคมชาแนล ก็ได้พบเจอเหรียญแปลก ซึ่ง จะดูคนเดียว มันก็ ดู รู้คนเดียว ก็เลย ทำคลิปนี้ขึ้นมา ให้เพื่อนๆ ทุกช่องที่ประกาศรับซื้อเหรียญแปลก แล้วก็ ทุกคนทุกท่านที่ชอบเหรียญ นะครับได้รับข้อมูล ไปพร้อมๆกัน กับเหรียญนี้ แปลกยังไงไปชมกัน เหรียญแรกนะครับก็คือเหรียญปกตินะครับ ข้อมูลตัวหนังสือนะครับ คำว่าภูมิพลอดุลยเดช นะครับเหรียญปกติข้อมูลคำว่าภูมิพลอดุลยเดชจะอยู่ด้านหน้าพระบรมรูป นะครับรัชกาลที่เก้าตัวหนังสือคำว่ารัชกาลที่เก้าก็เช่นกัน นะครับจะอยู่ด้านหลังพระบรมรูปนะครับ เหรียญที่หนึ่งนะครับเหรียญปกติเหรียญที่สองนะครับ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชก็อยู่ด้านหน้าตรงกับเหรียญที่หนึ่ง ตัวหนังสือคำว่ารัชกาลที่เก้าก็อยู่ด้านหลังตรงกับเหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่สามคำว่าภูมิพลอดุลยเดชตัวหนังสือก็จะอยู่ด้านพระบรมรูป นะครับเหมือน เหรียญที่หนึ่ง รัชกาลที่เก้าตัวหนังสือรัชกาลที่เก้าคำว่ารัชกาลที่เก้าก็อยู่ตรงในตำแหน่งเดียวกันทั้งสามเหรียญนี้ตัวหนังสืออยู่ตรงกันถูกต้อง ตาม ลักษณะของเหรียญปกติ นะครับ แต่ จุดที่สองนะครับ จุดที่สองมาสังเกตพระบรมรูปเหรียญที่หนึ่งเหรียญปกติ พระบรมที่รูปพระบรมรูป ตรงขึ้น นะครับ เหรียญที่สามก็พระบรมรูปตรงขึ้น นะครับ แต่เหรียญที่สองเหรียญกลาง พระบรมรูป ไม่ตรงนะครับไม่ตรงขึ้น ก็จะจะเอียง นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่พระเศียรเอียงพระเศียร ตรงพระเศียรขวางอะไรนะครับ นะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมข้อมูลด้านหลังนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นพระเศียรเอียงนะครับ ถ้าถ้าเป็นพระเศียรเอียงเนี่ย ด้านหลังเนี่ย นะครับ จะจะอยู่ ตรงกัน นะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลัง นะครับชมด้านหน้าก่อนนะครับนี่คือลักษณะนะครับ ความแปลกของเหรียญที่จะให้เพื่อนๆได้วิเคราะห์ร่วมกัน นะครับ ทางทีมงานของช่องสมาคมชาแนลวิเคราะห์แล้วนะครับว่าเหรียญนี้ เป็นเหรียญปั๊ม ผิดพลาด นะครับผิดพลาดยังไง ก็คือ ไส้ไส้ทองเหลืองไส้ด้านใน นะครับ เข้า ไม่ตรงตามไม่ตรงไม่ตรงตามตำแหน่ง เหมือนเหรียญที่หนึ่งและเหรียญที่สาม นะครับ เข้าไม่ตรงตามตำแหน่งแล้วก็ ปั๊ม เลยเกิดการผิดพลาด ทางการปั๊มถ้า จะไปมองอีกด้านหนึ่งนะครับ ไส้หมุนได้ไหม นะครับถ้าไส้หมุนได้มันเกิดขึ้น จากปัจจัยหลายอย่างเช่นกันเช่น ขอบจะหลวม นะครับ ขอบจะ ห่าง นะครับ อันนี้ขอบก็ปกติ ไม่หลวม ไม่ห่าง แล้วก็ไม่มีรอยกระแทกจากเครื่องไม้เครื่องมืออย่างใดอย่างหนึ่งเลย ซึ่งผมได้มาผมก็ได้หมุนดูแล้วนะครับใช้แรงพอสมควร ทีมงานห้าคน คนละครั้ง ก็ไม่มี คนไหนหมุนได้ นะครับก็เลยต้องมาทำคลิป ขอความปรึกษา ให้ช่องประกาศรับซื้อเหรียญแปลกหลายๆช่อง นะครับได้วิเคราะห์ร่วมกัน นะครับ แล้ววิเคราะห์ยังไงแบบไหนก็ ส่งข้อมูล การวิเคราะห์ให้กับทางช่องสมาคมชาแนลได้รับทราบด้วยนะครับแต่ละช่อง นะครับ ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะให้ ตัวหนังสือ มันอยู่ในลักษณะ ตำแหน่งเดียวกันเหมือนเดิม นะครับโดยเฉพาะคำว่าเลข สิบบาท นะครับ เลขสิบบาท อยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมด นะครับตัวหนังสือคำว่าประเทศไทยก็อยู่ ตำแหน่งเดียวกันทั้งสามเหรียญพศก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันทั้งสามเหรียญ นะครับ จุด ที่เขาทำขึ้นเพื่อให้ผู้พิการทางสายตาได้สัมผัส นะครับก็อยู่ ตรงกันทั้งสามเหรียญ นะครับแต่ที่แปลก ที่ว่าไม่ใช่พระเศียรตรงพระเศียรเอียงพระเศียรขวางอะไรนะครับ เป็นลักษณะที่ปั๊มผิดพลาดเนี่ยนะครับก็คือ ยอดเจดีย์วัด อรุณเหรียญที่หนึ่ง กับเหรียญที่สาม นะครับเหมือนกัน นะครับ ชี้ขึ้นตรง ตุ่มสี่ตุ่มสี่จุดนี้นะครับเหรียญที่หนึ่งกับเหรียญที่สามเป็นเหรียญปกติ แต่เหรียญแปลกนะครับรูป เจดีย์วัด ไม่ได้ชี้ตรงขึ้น นะครับ ไม่ได้ชี้ตรงขึ้น นะครับเป็นลักษณะเหมือนด้านหน้า นะครับ รูปวัดเอียง นะครับ รูปวัดเอียงไปตาม พระบรมรูปนะครับ ถ้าจะให้ดู นะครับเอียงไปตามพระบรมรูป นะครับนะเอียงไปตามพระบรมรูปนะครับ ไม่ใช่พระเศียรตรงพระเศียรเอียงนะครับ เป็นการปั๊มผิดพลาดอย่างแน่นอน สำหรับทีมงานช่องสมาคมชาแนลวิเคราะห์นะครับ ดังนั้นก็เลยให้เพื่อนๆนะครับได้วิเคราะห์ร่วมกันหลายๆช่อง นะครับ หมุนไม่ได้นะครับด้านหลังอาจจะห่าง ก็ตามธรรมชาติของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับทีมงานเราห้าคน ทดลองกันคนละครั้งคนละครั้งแล้วก็หมุนไม่ได้นะครับก็เลยส่ง มาให้เพื่อนๆได้วิเคราะห์ร่วมกันนะครับประโยชน์นี้จะเกิดกับท่านผู้ชม คนชอบเหรียญ นะครับ นะครับแล้วก็เขาก็จะติดตามข้อมูล ช่องที่ประกาศรับซื้อ นะครับเขาก็จะติดตามเขาก็จะเข้าไปชมเหรียญ ทุกคลิปนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ แล้วก็อีกประโยชน์หนึ่งนะครับก็ให้วงการเหรียญ นะครับมีความชัดเจน นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้รับ ความชัดเจน วงการเหรียญก็จะอยู่ได้นาน นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับถ้าได้รับการวิเคราะห์อย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ ความเห็นจะตรงกันหรือไม่ตรงกันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมอยากจะรู้ว่าเหรียญลักษณะแบบนี้มันจะมีกี่เหรียญ เดี๋ยวจะมาทำคลิปประกาศรับซื้อเลยนะครับ เพื่อนๆก็ คอยให้กำลังใจนะครับ ช่องสมาคมชาแนล ที่จะนำเหรียญแปลกเหรียญนี้นะครับไปทำคลิปประกาศรับซื้อให้เพื่อนๆหา ให้เพื่อนๆหาว่ามีลักษณะอย่างนี้ไหม นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ นะครับให้เพื่อนๆได้ ให้กำลังใจและติดตามช่องสมาคมชาแนล นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ